อันนี้นะคะวันนี้เราก็มาหว่านปุ๋ยกันนะจ๊ะ ปุ๋ยกี่ลูกเอ่ยไม่รู้10 กว่าลูก อันนี้เครื่อง หว่านปุ๋ยบรรจุได้เท่าไหร่คะ
40 โล
40 โล 40 โลหว่านได้กี่ไร่เอ่ย
ธรรมดามันหว่านได้ไร่ละลูกไอ้ลูกละ1 ไร่
ลูกละ1 ไร่
ถึง2 ไร่
โอเคเดี๋ยวปุ๊กจะ ถ่ายทำขออนุญาตลงช่องปุ๊กนะจ๊ะค่ะ นี่นะคะต่อไปทำนา เดี๋ยวพ่อวางมือปุ๊กก็จะต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หว่านปุ๋ยกับหว่านข้าวเว้ยไม่ใช่ หว่านปุ๋ยกับฉีดยาข้าว แตกต่างกันแบบไหน อันนี้มีหว่านข้าวไหมคะ
หว่านได้ครับ
หว่านได้เหรออันใช้เครื่องนี้หรือว่ามีเครื่องใหม่
ใช้ตัวเดียวนี้
อ๋อตัวเดียวกัน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ค่ะนี่ก็เป็นปุ๋ยนะคะ กี่ลูกเอ่ย2 4 6 8 10 11 ลูกนะคะ11 ลูก ค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะมาจากไหนเอ่ยปุ๊ก จะได้ติดต่อถูกถ้าพ่อเลิกทำ
ห้วยพลูห้วยพลู
ห้วยภูที่ไหนอ่ะ
ห้วยพลูไปอยู่นครชัยศรี
อ๋อนครชัยศรีนี่เองใกล้ๆแค่นี้เอง ค่ะขอบคุณค่ะ เกินหนูมาคุมงานใช่ไหมครับ ดูนี่โอ้โหดูมาคุมงานใช่ไหมครับ อันนี้เครื่องบินใหญ่เลยนะเครื่องบิน เบ้อเร่อเลย หนูไปมุดแหนมาจากไหนเนี่ยฮะ มุดแหนมาจากไหน ฮะเดี๋ยวดูเครื่องบินเดี๋ยวดูเครื่องบินเร็วเร็วเร็วดูเครื่องบิน อันนี้นะคะ เอาไว้ ใส่ปุ๋ยนะคะฉีดยาก็ได้
ยาก่อนยาก่อน
หว่านข้าวก็ได้นะคะ นี่นะคะ สตาร์ทแล้วนะคะแบบอย่างแรงเลยนะคะ นี่นะคะ โชว์จ้าโชว์ นี่นะคะมาแล้ว สุดยอดสุดยอด มาแล้ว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 กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วโชว์หน่อยจ้า โชว์หน่อยจ้านี่ค่ะหว่านปุ๋ยนะคะหว่านปุ๋ยอันนี้หว่านยาก่อนนะคะ นี่นะคะหว่านยา เอาหว่านยาหนอนให้ก่อนนะคะ อันนี้สวยค่ะ สวยนะคะ สวยจ้า โอ้โห ดูหญ้า ดูหญ้า หญ้ากระจุยเลยนะคะ แล้วเราก็มาดู กูเกิล กูเกิล หนูทำไมรู้จักเขาไปทั่ว นั่น มองดู มองดูอะไรวะ เสียงเลยวะ ไปดูสิ เสียงอะไร ไปปะ ค่ะ ระยะที่ปุ๊กยืนอยู่นี่นะคะ ไปถึงวัดนะคะ ก็ประมาณ 700 เมตรได้นะคะ 700 เมตร นะคะ นี่ค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แดดมันไม่มีแล้วก็ นี่ดูข้าวนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงมาก 700 เมตร ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ได้หนึ่งรอบ หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระรินข้าวกินกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมแถว ย่านาง มองเห็นบัวสลาง ลอยอยู่ริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย มือเอื้อมไปค่อยๆ ก็เอื้อมไม่ถึง อะไรต่อ ค่ะ มาแล้วนะคะ ก็บิน นี่นะคะ หว่านปุ๋ยก็ให้กระจายเลยนะคะ ปุ๋ยตรงนี้ต้องหว่านเยอะๆ เพราะว่า ข้าว ที่ซ่อมไว้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ เสร็จงานแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า